แม่จ๋า
อ่ามันแตก เออ มันมีแตกเออไอ้เนี่ยมา
หนุ่มๆมาคุยกัน วงการต้นไม้มันน่ารักอย่างนี้เนี่ยเวลาเจอกันก็คุยกัน คุยไม่รู้จบอ่ะ
แต่ผมรู้จบเพราะนามสกุลรู้จบ
คุย อันนี้มาตลาดนัด
พูดเลยในนามสกุลนั้นจริงรู้จบ
กวักแป๊บนะแม่ไก่นะ คุยกันไม่รู้จบ <laughs> ต้นไม้เยอะตลาดนัดวัดพระนอนนะ กลับเลยเนาะ เดี๋ยวเดินดูถ่ายนี้แป๊บนึง ต้นไม้เยอะมากแล้วก็สวยมากด้วย โชคสวยๆนะ สวยมาก โชควอนกอจะจะราคาแรงอยู่นิดนึง อันนี้พามาเจอหนุ่มเกษตร
ตัดชำตัดให้มันรด
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
รดน้ำไม่ชุ่มแล้ววางตรงร่มอย่างนี้แหละวางแต่พื้นพื้นทรายเลย
ล่มๆเลยล่มๆเลย
ใช่ร่มๆเลย
จบเลย
จบเลย
จบเลย ไอ้ตัวไหนจบเลย
อบอบไม้ด่างมือๆนะอาจจะเนี่ยตรงนี้
โอ้
เปื่อยเน่าหมด
นิดหน่อยอ่ามันเป็นอยู่แล้ว
ใช่เป็นอยู่แล้วถ้าอบนะถ้าไม้ด่างเยอะๆเนี่ยเสียง่าย อย่างนี้เดี๋ยวเราตัดเราไว้ที่ร่มเลยให้อากาศชื้นแฉะอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องอบ
ไม่ต้องอบถ้าอบแล้วมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยเสียเลยเนี่ย
อ๋อ
เปื่อยหมด
ไอ้ตัวนี้ยังมีคนหาเยอะอยู่นะ แพงไหม
เดลีจักรพรรดิดัง
เดลีจักรพรรดิด่างเหลือง ยังไม่ถือว่าล้นตลาดนะ ยังหา ยังมีคนตามหาอยู่นะ
ครับ
แพงไหม
ครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
ราคา
อ๋อ เอาไปแล้วครับพี่ใหญ่
มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ขายให้พี่ใหญ่ครับใจพี่เขาก็ขายให้พี่ใหญ่ไปแล้วด้วยครับต้นนี้
อุปกรณ์กระถาง มาทุกนัด
มา ทุกรัฐครับผมช่วงนี้ช่วงนี้เริ่มมาแล้วเพราะว่าน้องแหม่มคลอดลูกก็เลยมากันได้สบายสบายหน่อย
พี่หนุ่ม อ่า
ก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรา
ไม่แพงอย่างที่คิดนะ
ไม่เป็นไรที่คิด
ไม่แพงอย่างที่คิด สวยมาก โชคต้นนี้อย่างสวยเลย
ให้กำลังใจคุณเลี้ยงไม้ด้วยกันเนาะ
ใช่ ไม้มันยังไปต่อได้เรื่อยๆนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงยิ่งน้ำหน้าไม้ใหม่ๆมาราคาก็แตะต้องแตะไม่ได้อยู่ดีสูงเหมือนเดิมราคาเป็นตอนนี้ใบละแสนก็มีเหมือนเดิม
เปาะก็เริ่มมานะ ทั้งตลาดเดินมาหาเปาะได้สามต้นอยู่ท้ายสุดนู้นเลย
อ๋อ
ไปอุ้มมาเมื่อกี้นี้
เปาะเปาะน่าเล่นเลยพิน
เปาะน่าเล่นเนาะ
น่าเล่นครับ เพราะว่ามันมีน้อย
เพื่อนๆมากันได้เลยนะ คนปลูกมาขายเองไม่แพงนะ ไม้ไม่แพงอย่างที่คิด อันนี้มันคืออะไรเห็นอยู่ที่ตลาดนัดอยู่ แต่ไม่ค่อยมีใครปลูก
อันนี้แหละครับ
จ้ะ
ถ้าภาษาฝรั่งเรียกไม่ถูกภาษาอะไรเรียกปีกผีเสื้อ ภาษา
แพงไหม
ไม่นอกครับไม่แพงครับอันนี้ห้าสิบบาท
นั่นมันแปลกดีเนาะ
ครับคือแล้วปลูกง่ายมากเสียบปุ๊บขึ้นกระถางพอดีสวยมีช่อสวยครับนี่
มี
ธรรมดา
มีดอกด้วยอ่ะ
มีดอกสวยก็เป็นย้อยย้อย
เพิ่งเคยเห็น
ธรรมดาเมื่อก่อนต้นแพงๆ
หนูเอานะลุง ลุงพูดเหมือนคนบ้านล่างแถวบ้านหนูเลย
ก็น่าก็เคยเจออยู่นะบางขันหมาก
ลุงอยู่คนบางขันหมาก โห
แต่แต่ไม่ได้ปลูกนะไปเอาจากตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ชาวตามชาวบ้านมา
อางั้น อุดหนุนคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันบ้านติดกันแต่ว่ามาตามมาซื้อไม้กันที่ อันนี้
ที่วัดพระนอนเนี่ย
รัฐนอนอ่ะเดี๋ยวลุงเดี๋ยวหนูให้อีกสิบบาท
ปีกผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อไอ้ลุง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 เดี๋ยวหนูเอา
เอาทอนก็ห้าสิบ
จ้าสวัสดีจ้า อันนี้ซื้อนี้ลุงบ้านเดียวกัน เดี๋ยวบอกลุงเสียงเหมือนคนบ้านล่างใช่จริงด้วย
ที่ที่ไปซื้อตำรวจเดชที่ว่านะที่
จ้ะ
กับหมวดเดช
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าหมวดเดชที่นนโคกแคนะ
จ้ะ
แล้วก็บอกว่ารอป้าพินไม่มาสักทีหลายอาทิตย์แล้วลุงจะเอาก็เอา
หนูไม่สบายลุง
นั่นนะเลยผมก็เอามาแล้วตั้งแต่วันนั้นมาผมก็กลายเป็นพ่อค้า
ช่วงสงกรานต์แดดร้อนหนูไม่เอาอ่ะร้อนจัดช่วงนั้นหนูไม่สบายหนู
นั่นน่ะ เป็นต้นในเสน่ห์จันแดงอะไรของเขาเต็มจันเขียวตลอด
ใช่ หนูไปตรวจเบาหวานแล้วหนูเป็นเบาหวานหนูน็อกเบาหวาน
เมื่อก่อนในกระถางเสน่ห์จันแดงอ่ะโอ้โหต้องเจ็ดแปดร้อยนะผมขายได้
แฟนคลับตัวจริงยายพิน
อันนั้นใหญ่ๆใหญ่ๆ
ลุงบอกว่าลุงมีอาชีพขายต้นไม้ก็เพราะยายพินเนี่ย
นั่นที่เหลือไปแม่ตอนเขายังห้าสิบอ่า
ที่ยายพิน
เอฟซี ยายพินเขาดูยายพินแล้วว่ายายพินไปซื้อไม้บ้านนี้แล้วเขาตามไปแล้วช่วงนั้นที่ยายพินน็อกเบาหวานที่ทำอะไรไม่ได้อะไม่ได้ไป
เหลืออยู่ก็เลยไปเอามาเยอะเลยตรงนี้
นัดแล้วไม่ได้ไปเอา เอฟซี ยายพินตั้งแต่เด็กตัวเล็กยันคนแก่เลยนะ
เลยเป็นอาชีพมาตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
เดินตามรอยยายพินรวยก็เยอะจนก็เยอะ
ตอนนี้ยังกลางๆอยู่ครับ
แต่ยายพินเดินตามรอยคนนี้นะ คนนี้เดินเนี่ยเนี่ย พ่อพ่อใหญ่นี่เดินตามรอยยายพินยายพินเดินตามรอยคนนี้คนนี้อยู่ประเทศเกาหลี ปีนั้นไม่ได้ทำนาแอบส่องเขา คิดว่าเมื่อ
จำได้จำได้
ใช่ประเทศเกาหลีทำไมปลูกไม้ขายได้แล้วทำไมคนไทยมีโอกาสดีกว่าเยอะแล้วตัวเองนี่ทำคลิปไง
เรื่องจริง
คนไทยมีกาบมะพร้าวคนไทยมีใบก้ามปู และคนไทยไม่มีหิมะ
สมัย ยายพินกับผมทำ YouTube ใหม่ๆด้วยกัน
นั่นแหละ
อัปเดตโอ้โห กว่าจะ
นี่แหละนี่แหละก็ถึงถึงถึงเนี่ยอันนี้แรงจูงใจเขาแรงจูงใจจากเขามาหาเราและจากเราไปหาเขา
ช่วงนั้นช่วงนั้นยายยายพินยังไม่ส่องไม้เลย
ไม่ถึงพัน
ยัง
คนตามไม่ถึงพัน
แล้วก็ยังไม่ได้ส่องไม้เลย
ไม่ได้ส่ง
ทำแต่นาแล้วก็หาส่องไอ้หาตัดต้นมงต้นไม้ไปทั่ว
ใช่
อืมแล้วทีนี้มาส่องไม้มีแรงบันดาล
เห็นตัวเองบอกว่าตัดอันนี้ได้นี่แล้วมันก็ได้มาเป็นเงินมันเงินงอกทองคำเขียวนี่แหละไอดอลยายพินเนี่ย
ผมผมตามยายพินตลอดมันก็ตามให้กำลังใจกันตลอด
ฮะ สวยนะ
พันห้า
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ผมไม่เป็นพันห้าแล้วตอนนี้ พันเดียวผมก็ขายแล้ว
ทำง่ายพี่โลตัวนี้ทำง่ายสวยด้วยจริงประมูลมานะจะเล่าให้กวางเนี่ยเล็กกว่านี้อีกต้นแรกที่มีอยากได้สองพันห้าไปแย่งกับเขา
เนี่ยว่าอย่างนั้นเหรอ
ไม้ด่างบางเลนอะ
อืม
ประมูลแย่งกับเขานั่งกว้าวกว่าจะได้ ตอนนี้
ยายพินมากับ
นี่แหละผู้ใหญ่ใจดีกับมือปืน
มือปืนอ๋อ
นี่มือปืนคุ้มกัน
มือปืนมาด้วย <laughs>